สวัสดีครับ หากพูดถึงสถานที่ที่เงียบสงบ มีความงดงามทางด้านศิลปะและศาสนา ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ป่าอันลึกลับ ที่นี่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นครับ ใช่แล้วครับที่เราเห็นข้างหน้านี้ เป็นเจดีย์สีทองเหลืองอร่าม ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกัน ที่นี่คือวัดป่าพุทธคยาดอนธาตุ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งวัดป่าแห่งนี้เป็นวัดปฏิบัติธรรมที่มีบรรยากาศสงบ ร่มรื่นเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมาสักการะ แล้วก็ใช้เวลาปฏิบัติธรรมเพื่อความสงบของจิตใจ ถ้าพูดถึงจุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็คือเจดีย์พุทธคยาจำลอง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหาโพธิ์เจดีย์ในเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียครับ ซึ่งที่นั่นเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นี่ครับบรรยากาศโดยรอบเจดีย์จะเห็นว่าวันที่พวกเรามาบังเอิญไม่มีผู้คนเลยนะครับ ผมและครอบครัวก็เดี๋ยวขอเดินเข้าไปดูภายในเจดีย์กันครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไปด้านในนะครับ เบื้องหน้าของเราคือองค์พระพุทธรูปที่ถูกประดิษฐานไว้ จะมีเขียนด้านข้างว่าคาถาบูชาพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ซึ่งจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับพุทธานุภาพด้านความสงบสุข ร่มเย็นและความมั่นคงครับ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปอื่นๆ ภายในเจดีย์ด้านข้างด้วยครับ ก็หากใครที่มีโอกาสได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อย่างเช่นมาเที่ยวที่คำชะโนด ก็สามารถมาเที่ยวต่อที่วัดป่าพุทธคยาดอนธาตุแห่งนี้ได้เลยครับ เพราะว่าห่างกันแค่ประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อ ฝากกดติดตามช่อง Brightboonchannel ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ